ไม่ว่าจะเกิดกี่ร้อยกี่พันชาติ หัวใจของน้องน้อย ก็จะเป็นของพี่ชายคนเดียว
ข้าจะยื่นความตายให้กับพวกมันทุกคน ไม่ให้เหลือแม้แต่วิญญาณ
สาปพระเพ็ง จันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที เริ่ม ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน สี่พัน และเครื่องดื่มเปปทีน แปดพัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผีอีเฟืองสร้างกระแสสนั่นวงการตั้งแต่วันแรกจนถึงวันอวสานคืนนี้ ล่าสุดมีผู้ร่วมส่งผลงานผีเข้าประกวดที่หน้าจอช่องสามกันอีกหนึ่งคนค่ะ แค่ชื่อผู้จัดก็รับรองว่าได้จี๊ดกันสุดๆ กับผีโดนัทจากผู้จัดที่ชื่ออีเฟือง อุ๊ย ไม่ใช่ พี่แดงธัญญาค่ะ
สัมผัสความพิเศษของละครเวียงร้อยดาวได้ทันทีที่เห็นการผนึกกำลังของผู้กำกับหลักพี่สถาพรนาควิไลโรจน์และผู้กำกับเสริมทัพความเก่งพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์มาร่วมมือกันในฉากทิ้งทวนสุดท้ายของการทำงานเวียงร้อยดาวของผู้จัดแดงธัญญาที่ยาวนานถึง แปด เดือน สิบ วัน โดยคัดซีนยากและสำคัญที่สุดกับเรื่องราวใต้น้ำซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นและการคลี่คลายปมฆาตกรรมของผีเวียงแก้วฉากนี้ Security ตีนกบหนาแน่นให้ความอบอุ่นกับทั้งนางเอกแต้วณฐพรและหนุ่มสุกลที่ต้องดำผุดดำว่ายอยู่ทั้งวัน โดยมีผีโดนัท เอ้ยผีเวียงแก้วรอแช่น้ำเป็นคิวต่อไป ออกอากาศเมื่อไหร่เรื่องนี้รับรองเลยว่าสุดยอดทั้งเนื้อเรื่อง มุมภาพและการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นในละครผีเรื่องไหนมาก่อน รวมถึงความหลอนของผีเวียงแก้ว ท้าชนผีอีเมยผีอีเฟืองได้สบายๆเลยล่ะค่ะแฮ่
ถามว่าแล้วเหมือนเฟืองไหมก็ไม่เหมือนจริงแก้วอะค่ะเขาต้องเล่นตั้งแต่เขาเป็นเป็นคนอยู่มีชีวิตอยู่จนตายจนตายไปช่วงต้นยังเป็นวิญญาณก่อนวิญญาณระดับที่หนึ่งแล้วก็ค่อยพัฒนาร้ายขึ้นแล้วจนตอนสุดท้ายก็เป็นผีดิบค่ะตอนนี้ห่วงแค่ว่า ตอนเป็นผีดิบมันโหดไปหรือเปล่า
เป็นผีเวียงแก้วผีค่อนข้างสุภาพแล้วก็สวยนะภาพของผีในจินตนาการของเวียงร้อยดาวจะจะค่อนข้างที่จะงามเป็นแนวนั้นแต่ว่าก็แฝงความน่ากลัวแล้วก็มีเทคนิคพิเศษเข้ามาเข้ามาช่วยให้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 น่าชมละครที่ผ่านมาเนี่ยยังยังไม่มีแนวนี้
ได้รับกำลังใจจากแฟนคลับและพี่ๆสื่ออย่างล้นหลามเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานีจากละครลูกทาสหลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนแขนซ้ายหักเมื่อคืนนี้และได้เข้ารับการผ่าตัดดามเหล็กในช่วงเช้าวันนี้ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นโดยล่าสุดคุณชายหมอเอ้ยทีมคุณหมอเจ้าของค่ายพร้อมพี่ปิ่นณัฐนันท์ผู้จัดละครก็ร่วมกันแถลงข่าวอัปเดตอาการว่าสาวเบลล่าจะพักประมาณสองอาทิตย์หลังตัดไหมแล้วก็สามารถกลับมาถ่ายละครได้สีสันบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวเบลล่า สู้ๆกลับมาส่งยิ้มหวานๆในกองถ่ายได้เร็วๆค่ะ
มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใหญ่ไง มันก็แค่แขนหักเขาเป็นคนอึดพอสมควร เราก็ไม่อยากที่จะไปฝืนร่างกายของน้องเขาเพราะเราก็เป็นห่วงเขาเท่านั้นเองว่าเขาจะเจ็บจะปวดจะอะไรยังไง รอให้พักฟื้นก่อนอย่างที่คุณหมอบอก
ตอนนี้เรามาเชียร์กันต่อกับราชาและราชินีนักบู๊ซาร่าและอาร์ตพศุตม์ในละครเรื่องกุหลาบไฟที่เพิ่งออกจากจอมาเจอแฟนๆในกิจกรรมที่ไม่ธรรมดาค่ะ งานนี้จะมีบู๊ออกสื่อให้ดูเป็นขวัญตาอะเปล่า เรามาตั้งการ์ดแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องโชว์ลีลาบูพระนางอาซาร่าเขาขอให้ติดตามดูในละครกุหลาบไฟดีกว่าค่ะ ส่วนนอกจอเมื่อวานนี้ผู้จัดน้องพรสุดาและผู้กำกับแชมป์อินทนนท์ก็ได้รวมผลพระนางอาซาร่า เข็มรพัฒรดา เบิร์ดกิติทัศน์ พี่ใหม่ณฐาลอยและขวัญข้าวกฤษณโสภารวมด้วยแฟนๆละครผู้โชคดีที่ร่วมสนุกตอบคำถามละครทำกิจกรรมกุหลาบไฟปันน้ำใจแบ่งปันน้ำใจเติมเต็มความรักความอบอุ่นร้องเต้นสร้างสัมพันธ์รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้กับน้องๆสถานแรกรับเด็กหญิงบ้านธัญพรซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานประทับใจทั้งพี่ผู้ให้และน้องผู้รับเลยค่ะนอกจากนี้ทีมงานยังได้เตรียมเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดครบ สามสิบสอง ปีให้กับสาวเข็มรพัฒรดาอีกด้วยทำเอาเจ้าตัวซึ้งน้ำตาไหลด้วยความยินดีเลยค่ะ
ก็วันนี้เราก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเนาะเราก็แบบว่ามีมากมาย <laughs> มีมอบของให้น้องๆ มีร้องเพลง มีเต้น แล้วก็วันนี้พิเศษเป็นวันเกิดพี่เข็มรุจิราด้วยค่ะ
เลยอะตื่นเค้กก้อนแรกในวันเกิดอ่ะตกใจอ่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องขอบคุณพี่แชมป์นะคะแล้วก็ขอบคุณทีมกุหลาบไฟทุกคนที่เซอร์ไพรส์ birthday วันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
พระเอกไม้วริศกับนางเอกพริมพริมาก็เจอความท้าทายช่วงเข้าโค้งสุดท้ายของละครผู้ดีอีสานอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากจับคู่บู๊สุดตัวสไตล์ค่ายยูมาไปแล้ว ก็ continue ด้วยบทดราม่าเนื้อๆทันที กับช่วงไฮไลท์ของเรื่องเมื่อนายอำเภอเจดได้รู้ความจริงว่ายังเป็นผู้หญิงในวันที่สำคัญ เมื่อพ่อนางเอกได้รับการปล่อยตัวเป็นผู้บริสุทธิ์ งานนี้สาวพริมทำใจว่าต้องง้อพระเอกไม้สุดชีวิต เพราะในบทพระเอกต้องโกรธเพราะเสียฟอร์มอย่างหนัก ซึ่งสาวพริมก็บอกว่านายไม้แสดงได้งอนสะบัดสุดๆจนรู้สึกสะท้านถึงข้างในเหมือนพี่ไม้โกรธจริงๆ แหมอุตส่าห์ลุยป่า ช่วยการต่อสู้ผู้มีอิทธิพลมาตลอดเรื่อง จะจบแบบ happy ending หรือเปล่า แฟนๆต้องห้ามพลาดผู้ดีอีสานตอนอวสานเย็นวันพรุ่งนี้ หกโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ
พระเอกเริ่มสังเกตพิรุธของนางเอกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สองคนนี้ช่วยกันคาดคั้นค่ะ ดึงซ้ายดึงขวาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดึงแรงครับดึงเบาๆครับตัวแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวแขนขาด
ผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาเป็นผู้ชายจริง ๆ หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็อ้าวนึกว่าเป็นผู้ชายผมก็เล่นอย่างนั้นอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะพิมพ์เต็มที่ค่ะ <laughs> ก็ต้องดูนะคะว่าสวีทกันขนาดไหน
และต้องรอติดตามชมรายการสีสันบันเทิงคืนพรุ่งนี้กันให้ดีด้วย เพราะพระนางคู่ฮาจากละครตะวันบ้านทุ่ง ตุ้ยเกียรติกมลและวิกกี้สุนิสา จะบุกมารับหน้าที่พิธีกร โดยทั้งคู่ขอโชว์ทั้งร้องทั้งเต้นเพลงเก่งในละครนอกจอเป็นที่แรกค่ะ
แล้วก็เปิดลงเลยครับ
ทั้งนี้ทั้งคู่ได้มาแนะนำตะวันบ้านทุ่งละครโรแมนติกคอมเมดี้แฝงความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และเพลงลูกทุ่งสุดโจ๊ที่กำลังจะลงจอเย็นวันพฤหัสนี้ งานนี้จะลื่นพลิ้วเฮฮาขนาดไหน คืนพรุ่งนี้รอชมกันให้ได้เลยค่ะ
หัวตุ้ยสละแมงเหอะ ครั้งแรกสำหรับเราสองคนเนอะกับฉากใหม่
ใช่ ฉากอลังการมากค่ะ
โอ้โห
คือรู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่ในเกม ก็เลยแบบรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษ
ใช่ คือวันนี้เราสองคนเหมือนเด็กบ้านนอกอ่ะ คือแบบตื่นเต้นกับฉากใหม่มาก แล้วก็ลันลากับฉากมาก
แบบ เหมือนไม่เคยเห็น
มี create วิ่งออกอะไรกันก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยสนุกมากมายครับวันนี้ เป็นเพลงในละครครับผม
ใช่ เป็นเพลงเก่งค่ะของพวกเรา ก็เป็นเพลงที่ร้องคู่กัน
ใช่ ในผมสนุกแน่นอนครับ เพราะเรายังสนุกกันขนาดนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ สีสันบันเทิงค่ะ
ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าคืนพรุ่งนี้ห้ามพลาดสีสันบันเทิง พิธีกรคู่ใหม่คู่นี้เด็ดขาดค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปร่วมปิดฉากละครเข้มข้นแห่งปี เรื่องแค้นเสน่หา ครบทุกรส perfect ทุกส่วนทั้งนักแสดงบทละครและฉากอลังการ ขอกดไลค์ให้ล้านครั้งเลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของหวานแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ